เสียขาดกินยังว่า <laughs> เออ หน่อย ครับมีอย่างไรเนาะไม่แต่ให้ทั้ง น้องเพิ่นเนาะขอบคุณขอบคุณได้ เนาะพี่น้องมานี่ เปิดภาพมาอีกทีก็ อยู่ทางรถเบาลี่บาทนี่เนาะ พี่น้องสังกะสี สังกะสี คอไก่พี่น้องเลยเนาะ ที่ทางลุงหนวด โทรหาให้ทางเบาลี่พี่น้องเนาะ ซื้อมาให้พี่น้องเพราะว่าลุงหนวด ขับรถจักรเนาะมันก็ ถือยากพี่น้องเลยเนาะเพราะว่า ถ้าว่าสิขับรถจักรแบกสังกะสีนี่ก็ มื่นล่มมาเจ็บปวดเนาะพี่น้อง ก็บ่คุ้มบันไดพี่น้องเนาะลุงหนวดก็เลย หาน้องเพิ่นเนาะหรือว่าว่านเพิ่นให้เพิ่น ฝากเพิ่นซื้อมาให้พี่น้องเนาะแต่ว่าหนวดก็บ่ว่าแผ่นเท่าใดพี่น้องเนาะยังบ่ถามทางเบาลี่คือกันเนาะพี่น้องเลยนะก่อนอื่นก็ ทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพี่น้องชีเบิร์ดสุขุสุคน เป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศทางหนวดก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงหนวดพาเพลินคือเก่านะก็ขอบบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนที่เข้ามา ติดตามและรับชมให้กำลังใจกับทางลุงหนวดมาโดยตลอดเนาะเบิ่งโดยบ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเนาะ ก็ คือน้องเพิ่นคือสิดีใจแล้วบาดพี่น้องเนาะสังกะสีก็มาเรียบร้อยข้อไก่กันแล้วแอมพาพี่น้องเอ้ยเหลือแต่มุ้งนี่แหละเนาะ ฮะก็มีแต่ลุงหนวดก็สิ เอาเงินให้ทางบอลี่พี่น้องเอ้ยเนาะว่าเพิ่นซื้อมาแผ่นเท่าใดพี่น้องเอ้ยเนาะถามทางเมืองท้าวบอลี่ก่อนบาดนี้ อ๋อบาดบอลี่อยู่ไสเด้ หยังก็งวยงวยอยู่แย่งหยังอะนะไปเฮ็ดหยังมาอีกบอลี่นั่น
ฮะ
หยังอะนะเฮ็ดหยังมานะ
บ่ ผมไม่ยังไม่ยัง
บ่ โอ้
สบายดีเด้อสบายดี
โดยสบายดีทางบอลี่ อ๋อ
เตะกระหึงแล้วลุงไง
โอ้แต่หึงบ่อยนะ
แต่โดนละก่อนไฟไทย
โอ้หนวดบ่สังเกตเนาะ
<laughs> แต่โดนเติบแล้ว
อัน สังกะสี ซื้อมาแผ่นเท่าใด
แผ่นละ32,000
โอ้ ลุงหนวดคิดว่า อันแผ่นหนึ่ง70-80ผู้ใดคงคิดตะกี้นะ
บ่บ่บ่
โอ
มันตั้วบางเด้
โดยเนาะ
ถึกอยู่
ธรรมดาใช่เนาะ
แม่ธรรมดา
มันหนักเล่นแล้วแท้
บ่คันมุ้งเถียงมุ้งหยังก็อยู่ได้หลายปีอยู่ได้
โดย
มันก็ธรรมดาอยู่ตัวนี้ แต่ว่ามันก็สู้ตัวนี้บ่ได้แล้วลูกสิ่ง
ราคามันก็ต่างกันเนาะ
แม่นแม่น
อ่ะ อัน 4แผ่นเจ้าคิดเบิ่งดู
เท่าไหร่ซะ
คำนวณ
32คูณ4
เดี๋ยว
128,000
128,000
แม่น
มันมีเงิน28,000อยู่บ่บาทนี่ เนาะ
บ่มีก็20,000ก็ได้120,000ก็ได้บ่เป็นหยัง
โอ้ยขาดน้ำมันเจ้าดิ
โอ้ย ว่าออกไป
ว้าเปะเลยเบาดี
สิเข้ามาอยู่แล้ว
แม่นบ่
มีปัญหาดอกอันนี้นะ
อันนี้เป็นค่าสังกะสีทั้งเบาลี่เพิ่นเนาะ
โดยโดยโดย
ขอบคุณขอบใจเด้อน้องเด้อ
โดยโดยโดยเป็นหยังเป๊ะเลยนี่เนาะ
เนาะ มา
โทษโทษ
ซ้ำเตรียมให้ดิ
เออซับเตรียมมาให้อันนี้
เนาะพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยอันใช่ข้าวไก่บ่
โดย
อื
และเฮ็ดให้ไก่ให้น้องเพิ่นให้มันแล้วก่อน
ม เจ้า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 
เดี๋ยว ให้เพิ่นสิซื้อไก่มาให้
อื
หรือว่า
ม
ไก่จะสิไปซื้อจะได้ไก่ก็ได้
บุดดอกหมองซื้อนะ
ว่า
แต่ว่ามันก็อยากอยู่ไกลอยู่ ตอนนั้นบริซื้ออยู่บ้านนาเด้มีหม่องเขาขาย
อ๋อ
อยู่บ้านนาอยู่อัน เจ้าจื้อเราหม่องเขาขายหิมทางหม่องขายมักแตงมักตางนะหม่องอะไรหม่องค่อยหม่องค่อยสิเบรกงัวเจ้าหัวดวนฮะก้นฮอดหั่นแหละ
โดยโดยโดย อ๋อมื้อนั้นบ่
แม่นอยู่หั่นแหละ
อ๋อ
แต่ว่ามันก็ ไกลเติบคือว่าหั่นแหละ
แต่ปัญหาคือลุงหนวดนี่สมมุติว่า รู้จักนี่บ่ได้เลยเนาะ
มันก็
สมมุตินี่
เบิ่งสภาพอากาศนำถ้าสมมุติมื้อใดมันบดครึ้มๆหยังก็พอมาได้อยู่
อ๋อ
บ่ตายแล้วเรื่องตาย
สมมุติว่าลุงหนวด ซื้อแบบว่าลุงหนวดถ่าอยู่หั่นนะก็ว่ามาผมให้ฝากรถจะมาสิได้แล้วเนาะ
ก็จังว่าก็จังว่าตัวนั้นก็
ก็หาจะมาเบิ่งก่อนเนาะ
ได้ แม่นแม่นหรือว่าหาถามเบิ่งน้องพรเพิ่นนำก็ได้นำบ้านนี่ก็บ่มีบ่เขาเจ้าอยากขาย
แม่นเบิ่งไปก่อน ถึงว่าได้หากช้า
หรือไม่ก็แถวแถวพะลานนี่บ่มีบ่
ว่ายังไม่ลองเบิ่ง
ถามเบิ่ง
เนาะ
พอมีอยู่นะไก่
ก็สิบ่ยากจำหาเห็ดปวกหรอกเนาะ
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ชื่อลายแท้บ่
นึกว่านะอ้ายเพิ่นก็ยัง เพิ่นยังบ่ได้คำนวณมาว่าสิซื้อเท่าไหร่จักโต
อื
เนาะ
ม
เพิ่นก็ยังบ่ได้ระบุนะมีแต่ว่า เฮ็ดให้แล้วก่อนว่า เนาะ
ก็คักอยู่เอา
โดย
ตัวแม่แน่ตัวผู้แน่แล้วเราก็กินไข่มัน
โดยซื้อเป็นไก่ใหญ่เลยเด้มาแบบเป็นพ่อพันธุ์มานะ
ใส่กินไข่มัน แม่นแม่นแม่น แม่น
แบบ
กินทอดไข่ทอดหยังมันก็คักๆอยู่
แม่น
ตัวนั้นก็ได้
เห็นอ้ายเพิ่นเห็นว่าโอ้น้องเพิ่นบ่มีสัตว์สาว่าสิ่งอิหยังเลยว่าซะให้เลี้ยงไก่มาเพื่อว่าสมมุติไม่ออกแม่แพ้ลูกมันหลายผ้าหลายปีไปมันก็มีไก่เขาก็ วิแบ่งขายได้เนาะ
แม่น
ใช้
แม่นแม่นแม่น
เอิ้นว่าจังใดแบบ อยู่ในเครือล้วนแบบว่าเขาอยู่ซ้ำนึงเขาขายกับมีเงินซื้อไปได้เป็นนัวย้อนได้
ก็ได้อยู่ขายคนอื่นไปเลี้ยงต่อบ่หรือว่าจะได้ก็จังว่ากัน
เนาะ โดย
พอได้อยู่ก็นั่นก็หลักๆกินไข่มันนั่นแหละ
โดย
ได้กินไข่มันก็ได้อยู่ คันหลายดีขายได้ก็ได้ไข่มันก็
ว่าข่อยยันบ่ทันได้ขายดิ
เออมันบ่สิได้ขาย
<laughs> เพิ่นนั่นต้มกินเบิดก่อนนะ
กินแม่กินก็ยังบ่ทันเท่านะ
มันบ่แม่นคาดเลี้ยงไก่ไข่อันนั้นเนาะ
แม่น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 
เจ้าจะไปหาทางน้องพันธุ์บ่
แม่สิไปหาน้องพันธุ์เพิ่นก่อนบัดนี้มีนั่นเว้าเรียกเว้านำเพิ่นหน่อยหนึง
เอาลุงหนวดยังบ่ได้เข้าไปหาเพิ่นอยู่ได้มื้อนี้
หน่อยๆแล้วก็จังไป
โดย เดี๋ยวจะไปก่อนก็ได้เนาะสิเฮ็ดข้อไก่กับน้องเพิ่นก่อนเด้อโดย
จ้า ห้องน้องเพิ่นมาแบกเอาเฮ้ย
ขอบใจเลยโดย
โดยบ่เป็นหยังลุงเจ้าจังว่ากัน
ขอบใจ ว่าดีเนาะ ให้ กึ
สี่แผ่นเชียว
สี่แผ่น
พูดรถอ้ายนะ
ฮะ เอาดีได้ขูดรูปขูดรูปเพิ่นนั้นยิ่งนักกว่าว่าเสื้อขาดเด้ เสื้อขาดกินยังว่า
ไร
แผ่นก็มา ครบเรียบร้อย ให้สิแผ่นมาครบเรียบร้อยเนาะสั่งสีข้อไก่ก็มาไปน้องเลย ไผจะขึ้นต่อไปนี่
ยอมนะ
ฮะ ยอม เอ้า เฮ้ยคือบาดนี่ว่าบ่ยอม ทันทีไหนยอมเนี่ย มันได้สิแล้วจ้ะ จะแทกบ่รู้หามันถึงบ่ฮะ แทกบ่รู้ฮะ แทกไปสิ บ่ต้องขึ้นเทิงก็ได้ คักกันนี่น้องพร นานเอ้ยเห็นบ่เราแทกเนอะ โอ้ บ่ถึง เดี๋ยว ต้องย้ายคอนใหม่ด้วยนี่8 ฟุตบ่ถึงไม่หนึ่ง ย้ายคอนเข้าเนาะ แต่พอแล้วว่าขึ้นตอกเนาะ เดี๋ยวให้
เช็คตักเรื่องสบายดีด้วย
ดีด้วยสบายดีเนาะ
อะไรเนี่ย เลยกูตามมันแหละให้ดัง เลยเช็คตัก
โอ้กกยังไงนี่ ไว้ตู้บ่เนี่ย
อีตู้
ว้า โอ้มันก็ ปลูกอยู่นี่เลย แล้วเห็นไม้มาเลยดีใจว่าบันไม้พอเลย
โดยดีใจ
ยิ้มหมูฮุบเลยว่าเดี
โดยใกล้จะได้นอนเลย
ใกล้จะนอนเนี่ย
โดย
คือ
บ่เคยลูก
ฮะ
บ่เคยเข้าวัดเข้าวาเข้าแล้ววันนี้
บ่เคยเข้าวัดเข้าว่าดิ
โดย
บ่เคยอันใส่บาตรเนาะ
โดย
เอาคือเด้อ
อะไรเด็ก
คือลงใส่บาทมือเดียวพี่น้องเลย ไม่แป้นกับไม่48มาครบเลย เนาะ ลูกตรงลูกติ่งกับมาพร้อมกัน เนาะให้ทางพอแล้วจัดการบาทนี่พี่น้อง เนาะ ใกล้สิแล้วเด้อพี่น้องเด้อขอกไก่เนาะ เราจะไปหาน้องพัดมันยังไม่ได้ไปอยู่พี่น้องเลย เนาะ
หยาบมาพูดอันไหน
หักสังสีมันสั่นนะพ่อ อย่าคอยนะอย่าคอยกันอีกเนาะ มาตัดก็ได้นะอันนั้นยับเข่าดิพ่อ ยับคอนนี่ลงไปทีไร โดยแบบเจ้าสังกะทีแทกเบิ่งด้วย
บ่ตัดตึกสิได้
ฮะ
บ่ตัดตึกก็
เอา ยัดว่าสังกะสีมันสี่แผ่นมันยังบ่เกยอะบ่เลยอะ มันสิพอดีไปจักสี่แผ่น คำตัดเขาอีกยัดมันสั่นเนาะ อันนี้ใส่วงกบเนาะพี่น้อง ใส่วงกบ วงที่อะไรเนี่ย หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหกวงที่หก อ้าวเนาะ เรือนชานของน้องพร ก็คือว่า ไม่48พี่น้องเนาะก็มาฮอดแล้วแป้นมาฮอดแล้วเนาะ ก็ส่วนที่ขาดเหลือตอนนี้ก็คือแม่น ยังบ่มีกับแม่นเป็นแผ่นพาโซล่าเด้อพี่น้องเนาะ งบประมาณยังเหลืออยู่3 ล้านเนาะ ลุงหนวดก็ยังมีอยู่ 1,900,000 กีบเนาะพี่น้องแต่ว่า สิโยกไปสมทบทางใดก็จังว่าอีกที่หนึ่งเนาะพี่น้องเพราะว่าค่าสร้างทั้งเบาดีก็เบิดแล้วเนาะเพิ่นเอามาซื้อแป้นพี่น้องเนาะยังขาดอยู่ส่วนนั้นอยู่พี่น้องเนาะ ถ้าว่า งบสร้างเพิ่นแล้ว คือ ผมว่าอาจสิ โยกมาได้ก็ได้จังว่าอีกที่หนึ่งพี่น้องเนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่ง อีกที่เนาะ มันก็ยัง ก็สิโยกสิป้าไว้อยู่ เพิ่นมาสิได้เก่าก็เท่ากับว่ามีอยู่
เจ้าในเมืองเด้อ
4,900,000เนาะพี่น้องครับว่า ถ้าว่าลุงหนวดสิบ่โยกมาเป็นค่าสร้างนะเนาะ ก็เท่ากับว่า เงินสมทบไม่เป็นภาษาได้ก็4,900,000พี่น้องเว้ย เนาะ ก็ยังขาดเหลือคือเก่าเลยพี่น้องยังบ่พอ คือเก่าเนาะ ยังขาดหลายอยู่แล้ว โอ้ย โคมไม้ทั้งพี่บาน อันนี้ก็พอแล้วคือคอกไก่ นี่แล้วพี่น้องไอ้มื้อนี้ เหลือแต่ไก่มาบาดนี่ เอาจากโตคือ
แล้วแต่ลุงซื้อให้
ฮะ แน่ตะลุงอีซี่ให้
เลย
สองตัว
เลยสองโตก็เอา
สองตัวก็เอาเนาะ
เลย
มีข้อบางใหญ่ไก่สองตัวที่ น้องไง คักคักคักเนาะคือเนาะมุงสังกะสีคักแน่เด้ขอไก่คือนี่
ขนาดเพื่อนอยู่แตะกาวยังใส่นั่น
ฮะ
ว่าเพื่อนอยู่แตะกาวยังใส่เสื้อขาวอยู่
<laughs>
วัดเพื่อนไก่อยู่บัดนี้ ไปแทงงั้นน่ะหลวงจะได้เพื่อ
บ่ถึงบ่ อ๋อ เพราะตูดขึ้นมาพี่โดด ตูดมาเทิงพี่โดดแล้วมันวิด เฮ้ย อีก เดี๋ยวคอยยับคอนเอาก็ได้ ให้มันแบบว่าให้มันอะไร นี่นี่นี่ นะ นี่นี่ นี่ทำนี่ก็ได้นี่ วิธีระวังกันนะ แล้วก็ยับคอนตัวนั้นก็มายับคอนตัวนี้เขา เนาะ
ครับ
เพราะว่าบริเทศสังกะสีเลยพี่น้องแบบใส่รถ สังกะสี8 ฟุตพี่น้องเว้ย คือแบบว่าเห็ดกล้าๆเอาเนาะไม่ได้พิถีพิถัน ทางนี้ ไป มืออื่นนี่ก็ ครบแล้วนะไม่เนาะ ฮะ
ปันให้เขา
ฟันอะไร
ปัน
ฟันอะไร
แล้วก็เจ้าก็เอาไม้
ฮะ
เจ้าก็เอาไม้
เอาไม้ไปไหน
ซื้อไม้เจ้าก็
มือนี่ปูแป้น ตัวนี้นะครับ ใส่นี่เนาะเหลือแต่ขาดแต่ไม้แล้วบาทนี่เนาะ
ฮะ
เป็นพาสล่าเนาะ
ว่าท่านและสิเก่า
อ๋อพี่น้องบ้าน เนาะ คิดว่าผู้อื่นนี่ น่าจะปูแล้วเนาะ แล้วว่าผู้อื่นนี่ บ่แล้วเนาะ
สิปกไม้มือ
อ๋อ ก็ไม่
อันเป็นไปได้เอามาเลย
ฮะ
ลูกติ่งฮะ
ติ่งวะ
แมน
เฮ้ย
บ่เอาตามคนจะสั่งได้
เดี๋ยวขอไปเบิ่งก่อน ว่า นี่จากจังหวัดกันยังบ่ได้ฮู้อยู่
เออให้เจ้าปรึกษากับหมู่เจ้า ว่า เจ้าเคยเฮ็ดผ่านมาแล้ว ว่าเขาเคยเฮ็ดสำได้
โอเคโอเค เนาะเดี๋ยวโทรถามมึงทั้งมายาวพี่น้องเพราะมายาวเราเคยซื้อนะ เนาะ
ตะเอาตะบ่ถือเอาบ่ได้ นะในฟังว่า
ฮะเนาะ โคไก่พี่น้อง ฮะเนาะก็มีแต่ ให้ทางน้องเพิ่นเนาะ ฮะ อ้าวบะนี่คือโคไก่พี่น้องเลย มุง เนาะ สิแล้วได้เกลือ เนาะ มา มาพี่มา มาขอบบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นก่อนเนาะเพิ่น อ้าย
ครับ
อ้ายเพิ่นก็เป็นคนไทยเนาะเจ้าของที่จะซื้อไก่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นนั่นแหละ ซื้อไก่ให้น้องเพิ่นแล้วก็ให้น้องหนวดเฮ็ดคอกไก่ว่าซั่นเนาะ มุงอย่างเรียบร้อยครับให้น้องหนวดซื้อไก่มาเพิ่นว่าเนาะ ครับพี่ละนี่พี่น้องเอ้ย ครับหมูอย่างหลายเนาะมีแต่ให้ทั้ง น้องเพิ่นเนาะขอบคุญขอบคุณอ้ายเพิ่นเด้อน้องเด้อบัดนี้เด้อ
ตะกู้เว้ย
ตะกู้ตะกู้ตะกู้กับตะกู้
ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อและขอบคุณหลายๆค่ะ อ้ายผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยน้องช่วยน้องที่ ว่าสิซื้อไก่ให้น้องขอให้อ้ายจงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ไปทางใดขอให้อ้ายตลอดปลอดภัยขับรถขับลางพร้อมครอบพร้อมครัวเด้อ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา สิ่งที่บ่ดีอย่าเข้ามา <laughs> สาธุ
เนาะ ใช้ละพรพรคำ
ขอบใจหลายๆเด้อทางอ้ายใจดีที่ซื้อไก่ให้
ยังชื่อข้อสังสีอยู่ยังทันชื่อไก่
ความเจ็บอย่าให้ <laughs> ซื้ออย่างไรให้ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ไปทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัยที่สำคัญก็ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อสา
โดยสาธุ
เออเดี๋ยวก็ตรวจทานผู้สาวไล่เขามาแรงเด้อ ให้ร่ำให้รวยเดี๋ยวนี้ต่อไปอ้ายเอ้ยสาธุ
สาธุเนาะ เนาะใกล้เลย มีแต่ทั้งพ่อเพิ่นมุ่งเนี่ยกันแล้วแล้วพี่น้องเลยเนาะสังกะสีมาเรียบร้อย นะนี่ เนาะ เอา คือทางนี้ ทางสร้างเพิ่นก็กบไม้พี่น้องเลยเตรียมการ อยู่ เนาะ มุงกบพี่น้องเลย ก็ถือว่าตั้งใส่เรียบร้อยเนาะเหลือแต่ห้องนี้ห้องนั่นห้องนั่นเนาะ ຖ້າວ່າເຫຼືອສີ່ວົງເນາະ ຊ່າງເນາະ.
ໂດຍ.
ແມ່ນບໍ່?
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ
ສີ່ ຫ້າ ຫ້າວົງວະ? ຫາທາງປ່ອງໃຫຍ່ເນາະ.
ບໍ່ ມີແລ້ວ ບໍ່ ມີບໍ່?
ມີແລ້ວ. ອັນນີ້ວົງໜຶ່ງ
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫ້າວົງ.
ເນາະ ລວມທັງວົງໃຫຍ່ເປັນຫ້າວົງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນກໍ
ໄດ້ແລ້ວຫົກວົງ.
ໄດ້ແລ້ວຫົກວົງເນາະ. ກົບແປ້ນກົບຫຍັງຮຽບຮ້ອຍ ຕີປົງຕີແປ້ນ ຄ່ອຍໃສ່ເສັ້ນຕີວົງກົບ.
ຫົກບໍ່ ຫ້າ ຫົກ 11 ວົງນະ ລວມໝົດ.
ຮະ?
11 ວົງ.
ອໍ ເນາະ.
ລວມໝົດ 11 ວົງ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໄດ້ລະຫົກ ຍັງເຫຼືອຫ້າ.
ໂດຍ. ເຂົາກໍວ່າເຫຼືອແຕ່ປູແປ້ນນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍເຄື່ອງແປ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ລົບກວນເນາະ ສຽງລົບກວນແດ່. ເຄື່ອງແປ້ນນີ້ ແປ້ນປູພີ່ນ້ອງເນາະ ກັບມາຄົບຮຽບຮ້ອຍເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ແປ້ນປູໄມ້ 48 ເນາະ. ມາຄົບແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກະຫຸບລູກຕິ່ງ ກະທາງໜວດກະມີມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຍັງບໍ່ມີອີ່ຫຼີເດີ ຕອນນີ້ກະແມ່ນໄມ້ແຜ່ນຝາເຊລາເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ກະສ່ວນນີ້ລຸງໜວດກະຂໍອະນຸໂມທະນາເນາະ ທັງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ລວມເຖິງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທຸກຄົນເນາະ ທີ່ວ່າຢາກຊົດຢາກຊ່ອຍນ້ອງເພິ່ນໃຫ້ເຖິງຝັ່ງເຖິງຝາເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ແລ້ວໃຫ້ທົ່ວເນາະ ກະຫາບຸນອາຊີນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຝາກນ້ອງເພິ່ນແດ່ເດີເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ລຸງໜວດກໍຊິໄດ້ກັບບ້ານກັບຊ່ອງພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ ມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະຊິມາໃໝ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ຕຽມການມາຮຽບຮ້ອຍ <laughs> ເມືອບ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄ່ຳແລ້ວເນາະ ເມືອຄົນດຽວຊ້ຳ <laughs> ໄກເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເມືອຫາລູກຫາເຕົ້າກ່ອນ ມາກະຫຼາຍມື້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <laughs> ເສື້ອຜ້າໃສ່ກໍບໍ່ມີ ເງິນຫ້ອງເຊົ່າກໍເບິດວ່າຊັ້ນຊະ. <laughs> ມີແຕ່ແນວເບິດໆ ບາດເບິດກໍໄດ້ ເບິດພ້ອມກັນເບິດທຸກຢ່າງເນາະ. ໂອ້ຍ ຈຸປີຈຸປຸ້ຍບາດນີ້. ການມີແຕ່ລຸງໜວດກໍຊິຂໍຈົບຄລິບ ປິດຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ພົບເຈີກັນໃນຄລິບໜ້າ ມື້ອື່ນພໍ້ກັນໃໝ່. ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງລ່ຳລວຍເຮັງປັງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຢູ່ດີມີແຮງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ສະບາຍດີ.